ครับ สวัสดีครับ ไม้วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งครับ ต้นโพธิ์ขี้นก หรือว่าบ่เชื่อซะละ มันต้นพากูบิดแต่ต้นมะขามหลาย มันจะเบื่อเนาะ บัดนี้เอาต้นมะขามมาอีกแล้ว แต่ว่าอะไรเนาะ บ่แม่นครับ ต้นโพธิ์ขี้นกครับ โพ ใบโพธิ์ ต้นโพธิ์นี่ลิดใบออกกันครับ บิดคือกันล่ะครับ บิดต้นโพธิ์ อ๋อ เกือบแล้ว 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 ตัดใบ ตัดต้นมันเนาะ ต้นโพธิ์ครับ ต้นขนาดนี้กำลังบิดครับ ต้นส่ำตะเกียบ ใหญ่กว่าตะเกียบ นี่ ลิดใบออกเกือบหมดเทื่อแล้วครับ นี่เหลือสักสองสามใบ แต่ว่าต้นโพธิ์นี่ครับ มีฮากตัดพร้อม เดี๋ยวตัดออกครับ บ่ต้องเอาไว้ ฮากยาว โพธิ์พวกเนี้ยผมเอาออกจากกระถางต้นไม้ ปลูกไว้แต่ต้นน้อยๆแล้วล่ะครับ ทำขึ้นไว้แต่น้อยๆแล้วครับ ลูกน้องมันมาอยู่ใกล้ครับ เอาเสือบิดถิ่มไว้ครับ จักมันสิแตกตาส่ำใดแล้วครับ เราก็จะบิดถิ่มไว้ก่อน บ่แตกมันก็บ่เป็นหยังครับ แล้วก็บิดถิ่มไว้ ตอนนี้การเข้าลวดเข้าเบอร์เข้าหยังก็ว่ากันไปครับ พยายามว่าอย่ามันถืกตามันครับ เวลาเข้าลวด ต้นนี้ใหญ่จักหน่อยนี่ บิดบ่อยากไป ถ้าเกิดต้นเนี่ย ต้นไอ้อะไรวะ ต้นโพธิ์นี่ครับ คันต้นมันบ่เป็นสีน้ำตาลมันอยากหักตัวครับ ผมบิดผมหักหลายต้นแล้วครับ ลวดครับ ใช้สองเส้นครับ ลองเบิ่งบิดได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นนะครับ อย่าฝืนมัน บัดแล้วให้มันกิ่งมันใหญ่ๆ ค่อยบิด มาบิดอีกเทื่อก็ได้ครับ ต้นโพธิ์ ต้นโพธิ์มันสิบ่บวมคือมะขามนะครับ แต่ว่าบวมบ่บวมคือกันครับ แต่ถ้าเข้าลวดได้หลายๆเราค่อยบิดก็ดีกันครับมันจังบ่หัก ช่วงนี้จะมีไม้บิดซะละครับ เพราะว่า เราก็หัดเฮ็ด มันมีไม้งามๆเบิ่งแล้วครับ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้ไม้ไว้เล่นนะครับ ต้นโพก็นวดๆกันครับ เราสิบิดไปทางใดก็ค่อยๆนวดไป ผมเฮ็ดเป็นงูลอยน้ำไปก่อนครับ เพราะส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นครับ <laughs> เพราะว่าต้นโพมันส่วนมากเพิ่นพาเฮ็ดเล่นไปทรงต้นครับ เบิ่งทรงก็คือเหงาสิมาทางนี้นะครับ เหงาสิมาทางนี้เบิ่งก็มืดแท้นะครับ เหงาก็อยู่ทางนี้นะครับเบิ่งทรง เพราะว่าดินมันพุ่งๆขึ้นนะ เราก็บิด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 เอี้ยวๆไว้สิละครับ แต่ว่าเป็นหยังครับเดี๋ยวผมมีไม้อยู่ มันเป็นอย่างซี่แหละครับต้นโพ เราต้องค่อยๆเฮ็ดครับ จะถามว่าตายบ่บ่ตายได้ครับ ขนาดว่าคอยแล้วนะครับ ผมมีไม้อยู่ครับ เดี๋ยวเสียบถิ่มไว้อย่างซี่ละ ไม้ประคองไว้พร้อม หักอีก ถ้ามันอ่อนมันจะหักง่ายครับต้นโพนี่ แต่ว่าถามว่าตายบ่บ่ตายได้ครับ ไม่ทน เลือดขาด อุปสรรคหมู่นี่เพิ่นบางคลิปบางครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิบ่บอกได้ครับ แต่ว่า ผู้เพิ่นใจดีเพิ่นก็บอกหมดแล้วครับ เพราะว่าเฮาอย่างเฮาที่เฮามือใหม่ บางคนเพิ่นก็บ่บอกเพิ่นว่าเพิ่นไว้ขายวิชาเพิ่น ก็บ่ว่ากันละครับ มัน ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเองเฮาก็บ่รู้จักคือกันนะ อาจารย์นี่จั่งใดคือจั่งสิบ่หัก เพิ่นว่า ถ้าถามผมก็เข้าลวดให้หลายๆ เห็นบ่ มันจะหักหม่องบ่มีลวดครับ สิหักหม่องบ่มีลวดเด้อ เห็นบ่ล่ะ หม่องบ่มีลวดมันสิหัก เพราะมันมีจุดอ่อนอยู่ หม่องใดบ่มีลวดมันก็สิหัก กับอีกอย่างหนึ่ง ง่ายังอ่อน กับมันอวบน้ำพร้อม อวบน้ำหมายถึงนี่คือว่าเฮา มันถืกฝนมาครับ ยังชุ่มๆ อยู่ ต้องปล่อยแห้งๆ ให้ใบโลนมันละ ต้องเข้าลวดก็ได้ครับ ต้นโพธิ์ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนครับ คันตายก็จั่งว่ากัน มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ มาดัดไว้ บ่ได้ดัดซ้ำ มาดัดต้นโพธิ์ แก้ปัญหาโดยการเอาไม้ประคองไว้ก่อนครับ สวัสดีครับ